Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณสศินิพา คุณปกป้อง คุณนาฟแชท คุณสกายเลดคุณเลสเซนอีวิล คุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสิทธิโชค และคุณสายฟรี วี แปด มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero กลับมากันอีกแล้วนะ วันนี้จะกลับมากับการจัด deck Link Joker น่าเป็นอันสุดท้ายของ Link Joker แล้วนะครับ แต่ยังไม่หมดในการจัด deck รอบนี้นะแม่งยอกเยอะชิบหายอ่ะไปอย่างไวๆครับ Link Joker รอบนี้จะเป็นสาย Star Vader ครับ ขอเรียกว่าสาย Dark Zodiac กับ Venom ขอเรียกว่า Venom แล้วกันชอบ Venom นะครับนะโอเคอ่ะมาเริ่มกันเลยครับนะก็สายนี้นะครับนะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสายอันนึงเป็นอีกอันนึงแล้วกันไม่เรียกว่าสายเป็นอีกอันนึงที่ออกมาใน Link Joker รอบนี้คือ Link Joker รอบนี้มันออกมาทั้งหมดอะตัวหลักอะรวมๆกันประมาณห้าตัวก็คือจะมี Dark Zodiac Venom Dancer นะครับแล้วก็จะมีตัว Butter Joker แล้วก็มี Delete อีกสองตัวก็คืออ่าไออะไรนะตัว Oxys กับอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งแม่งออกมาเยอะพอสมควรเลยและทีนี้เราก็เลยสามารถจัดได้เพิ่มจริงๆถามว่าเอาไปรวมกันได้ไหมได้แต่ว่าเอาจริงๆแยกกันออกมาก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันอ่ะมาเริ่มกันครับตัวเริ่มนะครับซึ่งเราจะใส่ตัวเริ่มเป็นตัวเริ่มที่เอาไว้โอเมก้าตัวเริ่มเดียวกับบาโจกนั่นแหละแต่ถ้าใครไม่ชอบตัวนี้ไปใส่ตัวเริ่มที่ Legion แล้วก็เอาเข้าเอาความหนึ่งเอาเอาความหนึ่งหรือความสองเอาเข้า soul แล้วล็อกสองตัวก็ได้นะแต่ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับได้ทั้งคู่นะแล้วก็ทีนี้จะมีพาราเดียมครับสี่ใบนะครับแล้วก็ตัวตีหมื่นสองใบครับอ่าตัว พี จี นะครับ Starway สี่ใบแล้วก็นี่สามใบซึ่งตัวสองใบเนี้ยนะครับตัวตีหมื่นถ้าไม่อยากใส่สามารถใส่เป็นดีลิเตอร์ตัวที่ soul blast สองจั่วหนึ่งได้นะครับจะได้เป็นการเอา soul ออกให้ deck มันก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วกันเนาะมาที่เกรดสองครับเกรดสองก็จะมีคู่ของ Dark Zodiac นะครับซึ่งตัวเนี้ยเวลามันตี hit van นะครับมัน soul blast หนึ่งหาตัวที่ชื่อเหมือน van ขึ้นมือได้นะครับเปิดห้าหาตัวที่ชื่อเหมือน van ขึ้นมือได้อันนี้เทคมันจะอารมณ์คล้ายๆกับของโกลพาลาดินนะครับอาโกเวลตัวนั้นแต่อาโกเวลตัวนั้นต้องโดดออกจากกองนี่ต้องตี hit van เฉยๆแล้วก็จะมีคู่ของตัววีนอมนะครับตัววีนอมเนี่ยมีไอคู่ของมันเนี่ยมีเทคนะครับเมื่อโจมตี hit van เนี่ยถ้า vanguard อยู่ในภาพ Legion นะครับแล้วฝั่งข้ามมีการ์ดที่ล็อกอยู่เราล็อกเพิ่มอีกใบหนึ่งตีฮิตก็คือล็อกเพิ่มไปเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าแบบปั่นๆได้พอสมควรแล้วก็จะมีตัวโฟลตอนครับโฟลตอนใส่สี่เหมือนเดิมแล้วก็สุดท้ายเหลือที่หนึ่งใส่ไปโคโลนีเมกก็ได้นะครับเพราะว่าตัว deck มันก็เน้นกินบาร์อยู่แล้วหลักๆก็เปิด combo มานะครับถ้ามีตัวล็อกเอาเวนอมนะครับเอาคู่ของเวนอมเนี่ยตี hit van ให้ได้แล้วก็ล็อกแค่นั้นเองอันนี้เน้นปั่นเลยนะแล้วก็มาที่เกรดสามก็จะมี Dark Zodiac นะครับอันนี้ Dark Zodiac เนี่ยมันมีเทคบนอ่ะเทคบนอ่ะคือทำ Omega all board นะครับทำให้ตัวที่ล็อกอยู่ของตรงข้ามเนี่ยเป็นโอเมก้าแล้วก็เทคล่างเนี่ย counter blast สองทิ้งการ์ดที่ชื่อเหมือนกับตัว vanguard หนึ่งใบถ้ามันอยู่ในภาพ Legion ก็คือทิ้งตัวมันเองหรือทิ้งตัว mate มันก็ได้นะครับจับล็อก rear guard แถวหน้าแถวหลังเขาอย่างละตัวได้เช่นกันนะครับถึงถึงบอกไงว่าจะใส่ตัวเริ่มตัวไหนก็ได้ใส่ตัวเริ่มตัวนี้หรือว่าจะใส่ตัวเริ่มตัวนู้นก็ได้ถ้าตัวเริ่มตัวนี้ก็เอาไปโอเมก้าถ้าตัวเริ่มตัวนู้นก็เอามา เล่นในอีกกรณีหนึ่งได้นะครับแล้วก็จะมีตัวเวนอมครับตัวเวนอมเองนะครับนะไอ เวนอมเองเนี่ยมันมี text ในช่อง van ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี vanguard นะครับแล้วหมุนเข้า legion counter blast หนึ่ง stand rear ของเราหนึ่งใบแล้วก็เลือกล็อก rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบคือแม่งโคตรง่ายไงมัน stand rear เราคือปกติเราเล่นอ่ะเอา rear ตีเอา rear ตีแต่ไม่ต้อง boost ก็ได้แล้ว van ตีแล้วก็ได้ trigger ไปโยนไว้ให้หลังแล้วก็จับ rear หนึ่งตัว stand เวลาตีฮิตแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วแล้วยังมีอีกเทคหนึ่งครับนะเอ่อถ้ามันมีตัวอื่นใน same column มัน counter blast หนึ่งล็อกแถวหลังได้ก็จะไปสอดคล้องกับตัว mage ของมันที่เวลาตี hit van ก็เอามาล็อกอยู่ดีนะครับมันก็ถือว่าเออปั่นๆได้ดีพอสมควรกับเวนอมนะแล้วก็เราใส่สี่เลยอันนี้หลักๆเป็นเวนอมแล้วก็จะมีการเนสตาร์ดากอนครับใส่สี่นะครับอันนี้ก็ cost ฟรีไม่ต้อง counter blast นะทิ้งมืออย่างเดียวนะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นใส่ไอ้นี่ไว้อ่า Infinite Zero นะครับวิธีเล่นจะคล้ายๆลิงก์ของชุดที่แล้วที่มันออกมาก็คือที่มีแค่ตัว Imaginary นะครับกับอ่าตัวของไอ้ Garnet Star Dragon ซึ่งเวลา ride ก็ ride ปกติครับมันจะเล่นต้นเกมอ่ะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่มันไม่ค่อยคุ้มก็จะแบบไปเล่นจริงๆเนี่ยก็ขึ้นเกรดสามเลยให้ยืนนะครับหลักๆเนี่ยให้ยืนเป็นเวนอมก่อนนะช่วงต้นเกมยืนเป็นเวนอมไปเลยก็ได้ครับตีให้มันแบบตีโดน van ทั้งสองรอบต่อ turn อ่ะแล้วก็ปั่นในการล็อกไปนะครับถ้า Legion ได้ Legion เลยนะครับแล้ว counter blast หนึ่งล็อกหลังถ้ามี mage มันอยู่ในช่อง rear เนี่ยนะครับก็ตีฮิต เอาไปตีเอาให้มันตี hit van ให้ได้แล้วก็ล็อกแค่นั้นเองตี hit van แล้วก็ล็อกซึ่งถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะเพราะว่า เวลาเราเอา rear ตีตัด rear rear ตีตัด rear ไปปุ๊บเอาตัวมันอยู่ rear ตีตัด rear ไปก็ได้ไงแล้วทีเนี้ยเอาตัว van ที่มันอยู่ในภาพ Legion ตีพอตีปุ๊บ counter blast หนึ่งอ่ะลุกตัวมันขึ้นมาพอลุกตัวมันขึ้นมามันก็ไปตีตัดเขาอีกทีหนึ่งไงนะครับมันก็ไปตีตัดแล้วทีเนี้ยไอ้ตีครั้งที่สี่มันมีโอกาสฮิตถ้ามันมีโอกาสฮิตปุ๊บก็ จับล็อกแค่นั้นเองแถวหลังเขาก็จะโดนล็อกเป็นประจำนะครับหลัง van เอยหลัง rear เอยอย่างเงี้ยจริงๆถ้าล็อกจริงๆนะอันนี้กรณีแนะนำนะถ้าล็อกจริงๆให้ล็อกถ้ามันเลือกตัวที่จะล็อกได้เลยนะให้เลือกล็อกซ้ายขวาอย่าไปเลือกล็อกตรงกลางเพราะตรงกลางมัน boost van ได้ van มันอยู่ในยุค Legion มันตีเข้าอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปเลือกล็อกซ้ายขวาเขาอะเวลาเขาไม่มีตัวเล่นอะเขาจะดันขึ้นมาไม่ได้นะครับนะโอเคลืมบอกไป trigger นี้เป็นดอหก คิว สี่เหมือนเดิมไอ้ดอเก้า คิว สี่เหมือนเดิมนะครับและทีนี้มาถึงช่วงปลายเกมนะครับ เราอาจจะไปเปลี่ยนเป็นตัว Dark Zodiac ก็ได้ Dark Zodiac ลงมาปุ๊บนะครับใช้เทคเขาสองทิ้งตัวมันเองถ้ามีนะครับก็ทิ้งไปก็ได้ทิ้งเสร็จปุ๊บเอาแล้วก็ลงถ้ามีโฟตอนก็ลงโฟตอนมาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ล็อกแถวหน้าไปพยายามล็อกให้มันเป็นตัว V นะมันจะทำได้อยู่แล้วแหละล็อกเป็นตัว V นะพอล็อกเป็นตัว V เสร็จปุ๊บใช้เทคของ Dark Zodiac เองครับเข้าสู่ภาพ Legion คว่ำแล้วก็โอเมก้านะครับ จริงๆต้องต้องใช้ก่อน Legion นะ ลืมไป Dark Zodiac ต้องใช้ก่อน Legion นะครับ แล้วก็พอ Legion พอทิ้งตัวมันเองนั่นแหละ พอ Legion เสร็จปุ๊บก็สั่งให้มันโอเมก้าพอมันโอเมก้าปุ๊บก็จะจริงๆมันจะโดนแค่ สาม ตัวนั่นแหละที่เป็นติดโอเมก้าแต่ไอ้แค่ สาม ตัวนั้นน่ะมันก็เพียงพอต่อการเล่นแล้ว เพราะมันยังไม่มีตัวที่ตีจากหลังอะพุ่งขึ้นมาข้างหน้าได้นะครับ อันเนี้ยไปปิดช่วงปิดเกมเนี่ยช่วงปลายปลายเกมอ่ะถ้าเขาโดนสอง turn อ่ะสามเลนสอง turn อ่ะมันไม่รอดอยู่แล้วแหละนะครับ turn เดียวก็หนักแล้ว ถ้าโดนสามเลนไปสอง turn ถ้าเขาห้า dam นะคือยังไงแบบโอ้โหฮิวก็ลำบาก พี จี รวมกันยังต้องใช้เยอะเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน คือ deck แม่งง่าย deck มันเข้าใจง่ายอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เปิดแล้วคิดว่าตัวเองเกลือกับเวนอมหรือโซดีแอคเองนะจริงๆ ถ้าได้เวนอมจริงๆก็ถือว่าไม่เกลือนะ มันก็เล่นได้นะครับ ประมาณก็ลองมาจัดเล่นกันประมาณนี้ก็ได้ครับ จริงๆไอตัวพาราเดียมเองอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะตัวเนี้ยใส่เป็นตัวอื่นมาก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่ว่าคลิปต่างๆทางช่องเรานะครับผมนะอยากสนับสนุนเราครับที่เหนือสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ครับผมฝากร้านนะครับ TRAP Shop ลิงก์ description ข้างล่างเลยฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆของช่องเราครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ